สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูเกณฑ์การสร้างรายได้จากคลิป reels นะคะสำหรับใครที่ทำคลิป reels ตอนนี้อยู่ ต้องมาดูนะคะว่าเราจะผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้จากคลิป reels ได้อย่างไรนะคะ ซึ่งวิธีการดูนะคะให้ที่เข้าที่โปรไฟล์ของเราแล้วเข้าไปที่ดู dashboard นะคะ แล้วเลื่อนลงมาตรงที่ศูนย์ช่วยเหลือธุรกิจเมตาค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะกดเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาดูในส่วนของวิธีสร้างรายได้จากคลิป reels ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาอีกนะคะ แล้วกดเข้ามาดูตรง หลักปฏิบัติที่ดีสำหรับโฆษณาในคลิป reels เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มาเจอในส่วนของข้อกำหนดคุณสมบัติโฆษณาในคลิป reels แตะเข้ามานะคะ แล้วก็มาเลื่อนดูในส่วนของข้อกำหนดคุณสมบัติโฆษณาในคลิป reels นะคะ ซึ่งเขาบอกคุณสมบัติว่า หนึ่ง นะคะ ต้องได้รับเชิญ หรือคนที่ผ่าน stream อยู่แล้วนะคะ สอง ก็คือต้องเปิดเป็นเพจ Facebook นะคะ และสำหรับใครที่ใช้โปรไฟล์ส่วนตัวก็ต้องเปิดเป็นโหมดมืออาชีพค่ะ สาม ก็คือการสร้างเนื้อหานะคะ ต้องไม่ผิดกฎของนโยบายของ Facebook นะคะ สี่ ก็คือต้องอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปค่ะ ห้า ก็คือต้องอยู่ในประเทศนะคะที่เขากำหนดไว้ ซึ่งประเทศไทยนะคะ ก็อยู่หนึ่งในนั้นที่สามารถสร้างรายได้ได้ค่ะสำหรับเนื้อหานะคะที่ไม่สามารถสร้างรายได้นะคะ ก็คือเป็นวิดีโอแบบคงที่เป็นภาพนิ่งหรือว่าสไลด์โชว์รูปภาพนะคะ ซึ่งพวกนี้นะคะรายละเอียดพวกนี้จะไม่เข้าหลักเกณฑ์ในการสร้างรายได้นะคะสำหรับพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมที่จะไม่สามารถนำมาทำเป็นคลิปได้นะคะ ก็จะเป็นพวกประเด็นที่ชักชวนในส่วนของพวกลามกอนาจารพวกยาเสพติด พวกผิดกฎหมายนะคะ พวกโศกนาฏกรรม เรื่องขัดแย้งทางสังคม สังคมความรุนแรงถกเถียงนะคะ พวกนี้นะคะไม่สามารถทำเป็นคลิปเพื่อจะสร้างรายได้ได้นะคะสำหรับใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ